เพิ่นเว้าเขาซากันหนาหูว่าหญิงชายชาวเลี้ยวถือเขามามันตัวตม
สวัสดีครับ
ของสมใจเจ้าละละของสมใจเจ้าไป
ก็ส่วนมากจะไม่ค่อย
ซากันแตกจนจนถึงหัวลอของกัน
ไม่ค่อยโชว์ ไม่ค่อยโชว์หน้าตาเท่าไหร่นะครับ
ให้หมู่เฮายึดมั่นไว้ตั้งต่ออุดมการณ์
ส่วนมากจะอัดคลิป อัดคลิปอย่างเดียวครับ ที่ผมทำคลิปไปก็
นี่ละคือเวียกงานที่หมู่เฮากระทำได้
ทำไปด้วยความ สนุกสนานครับ ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว
ทั้งเหนือทั้งใต้อีสานเฮาคอยเสริมส่ง
ทำไว้ ดูตอน
ให้ดำรงความหักไว้
ตอนแก่ครับ คือถ้าทำเป็น Facebook นี่
อย่าไล่ลาง ทิมปล่อยกัน
มันจะ มันจะอยู่ได้ไม่นานครับ
อย่าไล่ลาง
เดี๋ยวมันก็จะหายไป
ทิมปล่อยกันเด้อ
นี่ก็เสียงเสียงคลิปผมนะครับเนี่ย
พี่น้อง
เปิดคลิปตัวเองไปด้วย
พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ อัดวิดีโอไปด้วย เดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อย
ชื่นชอบ
แต่ก็มีโฆษณาเข้านะครับ แต่ยังไม่ได้ตังค์หรอกครับ แต่เรื่องนั้นผมไม่ได้ซีเรียสครับ จะมีได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์ไม่ได้ซีเรียสครับ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เอาให้ดูก็ได้นะครับ ให้ดูก็ได้ว่าใช่ใช่ตัวผมไหม ขออนุญาตยกกล้องนะครับ นี่ครับ อยู่ใน YouTube ครับ ผมอัดไว้หลายคลิปครับ สาระสาระก็มีครับ ไม่มีสาระก็มีครับ แต่วันนี้ก็ อยากจะมาบอกกล่าว ขอบคุณท่านผู้ติดตามนะครับ ก็คือยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ ก็เป็นแรงใจให้ผมหน่อย ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไร ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ คือผมต้องการทำเพื่อความสนุก เพื่อความสนุกจริงๆครับ โดยส่วนตัวผมเป็นช่างนะครับ ช่างซ่อมซ่อมมอไซค์ครับ แล้วของดนตรีพวกนี้นะครับ จะเป็นพิณเป็นแคนเป็นกีตาร์ กีตาร์จะเป็นเครื่องดนตรีแทบทุกอย่างครับ ผมเล่นได้หมดครับ แต่ไม่ได้เรื่องสักอย่างครับ แต่แคนนี่ก็พอไหวอยู่ครับ
ชาวเรียวจงแน่นเหนียวมีใจอดทนพวกเฮาอย่าได้กังวล
แต่งเพลงก็แต่งได้ครับ
กับ
เป่าแคนก็ด้วยความมักความชอบครับ หัดมาแต่โดนหรอครับแต่ว่าบ่ค่อยได้เป่า น่าจะมีสามสิบปีครับที่ถือแคนมาเนี่ย ถือเล่นแคนมามักแคนครับมักหลายครับ
อย่าฟังคำคนพูดจา
แต่ว่ากับบ่ได้เลี้ยงคือเก่าครับ กับเป่าได้ประมาณนี้ครับ
ให้ปวดหัวใจ
ขี้ข้านซ่อมครับขี้ข้านเป่า
เดี๋ยวเราจะช้ำใจตายเพื่อนเลี้ยวมากมาย
มันก็เลยได้บ่หลาย
เดี๋ยวเราจะช้ำใจ
เป่าแคนเป็นหยังคือหลับตา
ตายเพื่อนเรียวมากมายล้วนให้แรงใจ
มันลืมครับ หลับตาหลับตาค้ำหู้เนี่ย มันจังสิจำได้ครับ
เดินหน้าต่อไป
นี่ก็ยังหลงสาวอยู่ครับเนี่ย
ขยันเข้าไป
ครับ
สร้างคลิปคุณค่า
กะคลิปนี้ก็คือขอแนะนำตัวตน
เป้าหมายยังอยู่ข้างหน้า
เฉยๆครับ
เดี๋ยวมาโอนมา
แนะนำตัวตน
ก็ชื่นใจ
เพราะผมไม่ค่อย ถ่ายใบหน้าผม <laughs> ลงสักเท่าไหร่ครับส่วนมากจะเป็นคลิปครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ อยากฝากเนื้อฝากตัวเฉยๆครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนหรือคนที่ติดตามผมอยู่นะครับใน YouTube ขอบคุณมากนะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับนึกว่าสงสารคนแก่อย่างผมก็แล้วกันครับทำเพื่อความสนุกจริงๆนะครับขอบคุณครับ นาน โอ้